สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบอร์สุขุมสุขคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสาวตีพี่น้อง มื้อนี้สาวตีบ ออกมาหน้าพี่น้องเกี่ยวเขาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย สาวตีบบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะเนื่องจากว่า ดินสงกรานต์เมื่อยพี่น้อง <laughs> บ่ได้ลงงดของหอยคลิปหยังโทรศัพท์ก็สิตายบ่เป็นใจให้ มามื้อนี้เนาะออกมาหน้าพี่น้อง เกี่ยวเขาคือเก่า พวกอีเมเพิ่นมัดอยู่ทงเพิ่นเนาะ วันนี้สาวตีบออกมาคนมามัด ตอนเพลพี่น้องตอนแรกตอนเช้าหัน อีพอแล้วตัดเอาเนาะพี่น้อง บ่ได้เกี่ยวนะสิเกี่ยวแต่เขาล้มมันแหละ ไปสิไปมัดเขาซอยอีพอกันเด้อ กินอิหยัง ฮะ
ตำบักหุ่ง
กินตำบักหุ่ง หอนเป็นหอนก็กินกินเอาไว้เผาลงก้นเขา จะนัดไปใส่ล่ะ
จักบ่เห็นแต่เช้า
พี่น้องเอ้ยเดดเทเดดว่า เมื่อเดือนปีใหม่แล้วก็ต้องเฮ็ดเวียกต่อพี่น้องเลย อันนี้กองเขาเขาคนมาไว้เถิงพี่ อ่ะไปเบิ่งอีเมลอีพอเนาะ มัดอยู่รุมเนาะ เบิดแห้งพี่น้องเอ้ยเด่น เด่นม่วนเด่นเมื่อยแล้วก็มาเกี่ยวเขา เขาล่มเนาะมันแบบ ฝนตกเหมือนนะเยี่ยนติด เลือกพ่อเฒ่าเลือก ให้บอกให้รู้เห็ดละอันนี้ ลมบ่ได้โอ้ มาได้ก็ได้เกี่ยวแต่เขาล้มนั่นเนี่ยอันนี้ผู้ ผู้สะอาด เขาไม่สูงหลาย คนกับบ่ได้เอาซะเนาะตัวนี้มันดมบ้าพี่น้องเอ้ย เขาร่มกอง กันก็ถือกอยู่ พวกว่าซุกก็เกี่ยวคือกันนะเด้อพี่น้องไผก็เกี่ยวหน้าไผหน้ามันเนาะ โคตรบาแดดเด้อแดดเที่ยงฟ้าเที่ยงเพศ แดดสองโมง อ่ะลงไปมัดมันมาก่อน เมื่อยแห้งวะ
ฮ้อนหลายเมื่อยแห้ง สบายดี นี่พี่น้อง
พี่เมียแล้วเมื่อยแห้งพี่น้อง
ฮ้อนหลาย
ซื้อน้ำซ่ามากินพุ่นนะ
เกี่ยวเขา
อากาศร้อนเนาะแดดแท้แดดว่า
เอาเอาเอาอะไรเอาอะไร
เพื่อสิได้เอาคน เมื่อย พอละมัดอยู่
ข้าวคนให้มันได้เอาเขาเกี่ยวอีก
เหือหย่อยเหือหยังเอ้ยความแดด
เกี่ยวมัน ตอนนี้ แค่นี้
แดดเที่ยงเพลพี่น้องเมืองในกล่องก็สิบ่แดดหลายแต่มันนี่ได้พี่ มันแดดแห้งอะดี เมื่อยเด้พี่น้องเอ้ย ชาวตีบคนเขากับร้านสองคนเนาะ คนแล้วก็มากองพี่น้องคนแล้วก็กอง ให้บักใหญ่เลยพี่น้องสามสิคนเดียวผู้ แม่ยังมัดบ้านเดียวแต่เว้นผู้ เฮ็ดหน้า กับอีแม่อีพ่อแล้วก็ร้านเนาะพี่น้องเฮาบ่มีคนหลายหั้นนะ คอยเฮ็ดไปเนาะสามสิเดียว หาจะจอยเบิดสาวตีบ <laughs> จะสิเป็นลมพุ่นน่ะพี่น้องความบ่ฮ้อนบ่เอาเนาะ แดดแท้แดดว่าเหี่ยวหยังเหี่ยวหยัง พักกินน้ำแล้วก็ไปเฮ็ดต่อแล้วก็มาพักกินน้ำอีกเนาะ เอาไว้พี่น้องเอ้ย ถามว่าเก่งเฮ็ดไรเด้อได้นี่ อันนี้ก็คือขาวลมพี่น้องสิได้เกี่ยวอยู่เด้ตอนเช้าอีแม่ลงมาเกี่ยวเนาะ อันนั้นลงมาเกี่ยวตอนเช้าตอนแรกก็ลงมามัด แล้วก็คนพี่น้อง เหนื่อยแห้งพี่น้องเอ้ย แค่ใส่เบิ่งตอน การคนเนาะ คนมาแต่ไห้นี่พี่น้องให้ทางขาฮะ เอาไว้กองคนกระหอบเป็นสีได้พี่น้อง ข้างไหนพอกระตัดอีกเนาะ ตัดไม่มัดมืออื่นเสาเนาะพี่น้อง สามสีเดียวยังได้ ตัดขาวแดงก็มาเกียนงัวเกียนข้วยเนาะ อีกระถึกอยู่ตัวนี้เขาลมพี่น้องเอ้ยจะได้เกี่ยวเด้อเขาลม เดี๋ยวสิเกี่ยวพี่น้องเบิ่ง บัด คนเดี๋ยวมาเดี๋ยวยามาอื่นเสาคนนี้เนาะ ตอนนี้เขาสิคนกับพี่น้องผู้ เขามัดกองเต็มอยู่ คนไปกองพี่เครื่องพี่เนาะ กองสิคนไปกองเครื่องกับยานนั่นฝนตกพี่น้องมันเป็น ตามกองหมองสูงเนาะ ถ้ามากองหมองสูงน้ำก็สิหง โอ้ยสิเป็นลม
อู้เมื่อย
ใหญ่บ่
เมื่อยจ้ะ บอกได้นะ
อดเอา แม่ก็อดเอาให้ลูกซ้อนนะ เบิ่งอีเมลแล้วเกี่ยวเขาพี่น้อง เกี่ยวเขาร่มเนาะ
ร่มพี่น้องเอ้ยตัดบ่ได้เขาร่ม
เหนื่อยไหม
เหนื่อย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 
เกี่ยวเขาหนาแดงหนาดำเบิด
เขาร่มเกี่ยวบ่ได้ ไป พี่น้อง
เกี่ยวเขาหัน
เที่ยวเขา
เกี่ยวไว้นะแก้ว คนน่ะก็เมื่อหนึ่งเขาไป
คนก่อนบ่ค่ะ มันดอกมีเขาหัน
เห็นนักม่วงอยู่หันอยู่
ไปทางใดก็มีเขา
ก็เหมือนแต่ว่ากล่องข่อย เป็นน้ำแสงบ่อือเอาแสงออกยังแจงหน่อยวะเนี่ย เอาเคสออกยังแจงโอ้แต่เป็นตกผุเด้อพี่น้องเลย แม่นี่ยังเกี่ยวยังไงอยู่ ตัวลมก็ตัดบ่ได้พี่น้องเอ้ยตัดได้แต่ตัวมันตั้งตัวมันยืนเนาะ เกี่ยวแล้วก็คนมัด เพื่อสิได้เขาเป็นกระสอบพี่น้องบ่ได้ง่ายเลย บนเขาสุดนี้ว่าในซุกนะฝนออกเป็นงอนอยู่ คนไปกองอยู่เทิงพี่น้อง ร้านเป็นคนคนนี่ไงคนใจพอปตัด <laughs> พอตีบคนกับร้าน คนในไว้คนในไว้ ตะเวนตกฟูเดียว ข้ามสหอดกองเนาะเขาซองมัดนะ <laughs> นั่นก็อีฟอตัดอยู่ พี่น้องเอ้ยชีวิตเศร้าให้เศร้าหน้าเฮ็ดหน้าแซงเดียวย่างหน้าปีเฮ็ดหน้าปีเดียวต่อย่างหน้าแซงอีกเนาะ บ่เดียวบ่ถั่วเฮ็ดแตหน้าอยู่นี่ บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินพี่น้อง อาชีพเฮาเศร้าหน้าดิ เกี่ยวไว้ทำไม เกี่ยวกับ พึ่งออกให้มันแห้ง ก็หยาได้ได้เนาะ
งัวน้อยตีอะไรงัวน้อยสิลูก มันไม่เหยียบเขากินเขา
แก้วแก้วได้งัวนะแก้ว ไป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 งัวหน่อยกับบูเขาแล้วผู้
งัวน้อยไปเหยียบว่าได้
ไป คนก่อน หนาวบ้างค่ะ
ฮะฮะ หน้าแดงแห้งหมดแล้วนะ ทำเขาได้แห้งเหาะ
อากาศร้อนร้อนพี่น้องเอ้ยร้อนบ่มีลมมีแรง แบบเอาโอนะเอาแบบพ้นสิตกค่ะนะ อากาศ สามสิบเจ็ดองศาพุ่น ความมาหอนเนาะ องศาสี่ แดดเผามานี่
ตาอยากไปนั่งเย็น
คนคนเด็กๆคนคนโอ้เด็กๆเขามาซอยนะ
สวัสดีค่ะ
ไม่แห้งมะเท้า
เมื่อแห้งเมื่อแห้ง
ใหญ่ๆแห้งยังเนาะ
นะเลยเลยย่อย
ไปไปไปเอาไป
อันขนมเปียกคน
อืมอะไรขนมมาเจียกเล็กน้อย คนในไว้แล้วไปคนไว้อยู่กินขนมอม <laughs> เด็กๆเขามาคนสวย มามามาพระอยากกินขนมอมมาคน <laughs> ผู้ละอันสองอัน ขนมอมเดี๋ยวผู้ละเกาะนั่นเนี่ยนี่
สมัครเรียนบ่ได้เลยนะ
แต่แว่นตกผู้เลยพี่น้องเอ้ยเมิดเด้อเด้อบ่เห็นหุ่งแล้ว ไงร้ายเนาะไปกองไปเนี่ยเขาไปจักกอง
นี่หนาของ
บ่กองเฮ็ดแต่มันเป็นอ่านนะเขาสิกองเองข่อย
เจ้าเม่งบอกออกที่ไหนกองเสือ
เขาบ่จักข่อยเฮ็ดบ่เป็นจะสิปิ่นไปทางใด
กัน ก็กันมา
ไปแก้วไว้ไว้แรงมือแรงมือแรงมือ
เร่ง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 ไม่ทำแล้ว
มันแล้วให้แล้วก็พากันขึ้นวันนี้ <laughs> คนมักเท้าคน อุ้มเอา เล็กหน่อยซอยกันเนาะพี่น้องบ่แม่นใส่แห้งเด้อเพราะว่า เบียกหน้าเฮาก็เฮ็ดตึกแต่น้อยพุ่นเล็กน้อยพี่ใหญ่เฮ็ดได้เบิด โอ้ทัชนะ ไปไว้ที่ตะคองหน้านี่แห้งตึบเตื่อมเบิ่ง <laughs> มันสิตกแล้ว อ่าไปแจกกัน
สวัสดีพี่น้อง
เออสวัสดีพี่น้องคนน่ะก็ปันคนน่ะก่อนน่ะก่อนเด้อเอา
มา
นี่อยู่นี่คนอยู่นี่จะได้เข้ามายืนอยู่นี่ ไปไปค้นก่อนก็ได้ซะ ไปพี่อาจจะเอาไปก่อนก็ได้เออเออเออเนี่ยเอาไปให้เขาอยู่พุ่น เหนื่อยได้พี่น้องพอตัดเขาก็ไปเดี๋ยวสับในหมดแต่ได้นี่แต่เป็นตกผู้เลย หกโมงเลยพี่น้องเอ้ย เขาแล่ สมไปสมสุกกินเนาะมาเขาแล่ฮะ ได้ไปบอกอีเมลแล้ว กูละก่อนเด้อ มันสมโจแก้วอีหยาเล็กน้อยมันสม โอ้ใส่สวัสดีพี่น้องร้านเถาร้านเสาอโปพี่น้องนี่ พี่น้องแม่เตี้ยกวาง
สวัสดีพี่น้อง
<laughs>
เขาสิมาคนของ
อืมเขามาค้นเขา
ว้าง จม
อืม
คนเขา ว้างมา เราเห็นทางโตนะเบิร์น้ำน้ำซองกระตุกแล้วค่ะน้ำโต
เอาให้ปันกันผู้ละก้อนขนมค่ะ
นะ
เอาไว้
กูเอาสีนี่เด้อ มา สียังเหลือง
ใช้ปันให้กัน
เดี๋ยว
เอาให้กวางน้ำขนมอม
กูเลือกเอง
<laughs>
เอาแก เอาหมากเกี้ยเอา
เอาให้บักวีโอแล้วติละ
อ่ะ
คนละก้อน
ครบ
ท่านละคน
นี่
ไปไปคน
โจจะสมาอะไรกูมูเท้ามาให้กูก่อนนึง
กว้างกี่ไร
สาม ตามตามถึงแต่สาม
นี่ เป็นเรื่องมันมันแบบ
กล้องเขาพี่น้องเลยอย่ามัน เปียกเนาะ
เลือกเชือก
พอภาษาละ
<laughs> มาจัก ไปแม่น่ะไปค้นโจ
ย่าแม่เดียคุณมันปวดฉี่ปวดเหี่ยวไปเนี่ย
อ่ะไปค้นก่อนพี่น้อง
มาขึ้นกันขึ้นขึ้นมาขึ้นกัน
นี่คือไข่นกกระจอกเทศนะ
มันจะปวดฉี่บาดตาปวด
ไป ไปไปไปค้นไปค้นมาจักหรอก
เนี่ย
ใครวะ
ไปจัก
นี่
เดี๋ยวหน้านี่บ่
ไปดิ
นี่อีโจ
ไปดิ
โจ ไปค้นไป ไปเกี่ยวผ้าน้องไปค้น มันชมมาอยู่สิกินที่ว่าพี่น้อง
ไอ้ไปเลย
อย่าหยอกกันนะนั่นอย่าหยอกกันนะนั่น ฮะ
เอารถไทยต้องต้อง
เล่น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 
แก้วแก้ว
ไปพี่น้องไปค้นซอยกันก่อนเด้อ
เอาแป้งกับกูไปนะหันปะ
แต่อันนี้ใส่หวะ
นี่ในข้างเขาเนี่ยมาห้องบาง ยันคนเปียกมันนะ
ไปกับไป
ตองให้